นิยายอิงประวัติศาสตร์ เรื่อง นครแลลับ ตอน ยอดขุนศึกแห่งเมาริยะ ผลงานเขียนของ ชัดพิสิทธิ์ พงษ์สุวรรณ บทที่สี่ พระยอดธง ชายหนุ่มสองคน ควบม้าเต็มฝีเท้า นายกองหนุ่ม ถือธงสีแดง ลักษณะงามสง่าน่าเกรงขามนำหน้า เพียงหนึ่งวันกับหนึ่งคืน ก็มาถึงขบวนทัพของพระเจ้าตากสิน พระเจ้าอยู่หัวทรงช้างเป็นพาหนะ กองม้าสามสิบ ตามเสด็จมาด้านหลัง ถัดจากขบวนม้า เป็นกองทหารปืนใหญ่หนึ่งกอง ต่อมา เป็นกองทหารจีน ที่ชำนาญการใช้ปืนยาว กับกองทหารเดินเท้า ร่วมหนึ่งพันนาย ตรงกลาง เป็นกองเสบียง มีช้างห้าเชือกลากเกวียนอยู่ กองหลัง เป็นทหารเดินเท้าหนึ่งพันนาย ขบวนทัพ คุมกันมาอย่างเป็นระเบียบทั้งขบวน ตั้งแต่ต้นขบวนถึงท้ายขบวน ยาวถึงยี่สิบเส้น ขอเดชะ ข้าอาญามิพ้นเกล้า หม่อมฉันกับพี่ชาย ขอนำขบวนเสด็จ ไปยังบ้านป่าสร้อย เรือนของข้าบดีเลือง ผู้มาขอพึ่งพระบารมีพระพุทธเจ้าข้า นายกองหนุ่มกราบทูล เราอนุญาต แล้วนั่นธงกระไรหรือ พระเจ้าอยู่หัวตรัสถาม ธงนี้ คหบดีเลืองให้หม่อมฉัน นำมาถวายพระพุทธเจ้าข้า และคหบดีเลือง ได้ให้หม่อมฉัน นำจดหมายนี้ มาถวายให้พระองค์อีกหนึ่งฉบับ นายกองหนุ่ม ลงจากหลังม้า ถือธงกับจดหมาย มาถวายพระเจ้าตากสิน ควานช้างได้บังคับช้างให้นั่งลง หลวงพิชัย ลงมาจากม้า หยิบจดหมายจากมือนายกองหนุ่ม และยิ้มให้นายกองหนุ่มด้วยความเมตตา แล้วพูดเบาๆกับนายกองหนุ่มว่า เจ้าทำได้ดีมาก นายกองหนุ่มยิ้มแทนคำตอบ แล้วหันไปยิ้มกับพี่บุญช่วย พระเจ้าตากสินรับจดหมายนั้นมาแล้วเปิดอ่าน สักครู่ พระองค์ก็ทรงแย้มพระสรวลอย่างปิติ นับว่าเป็นบุญของแผ่นดินโดยแท้ แม้จะเป็นวิหกพลัดถิ่น แต่ก็มีความกตัญญูมากมายนัก ตัดจบ ก็หันไปหานายกองหนุ่ม แล้วตรัสว่า ธงนั่นเป็นธงมงคล ขอให้ลูกถือธงนั่นนำขบวนพ่อไปเถิด รับด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าข้า นายกองหนุ่มถือธงแดงนั้นขึ้นม้านำหน้าขบวน น้องพี่ หัวหมู่ทั้งสามคน เร่งม้ามาตีขนาบซ้ายขวาน้องชาย โดยเหตุนี้ หน้าขบวนเสด็จจึงเป็นม้าห้าตัว ตรงกลางเป็นนายกองหนุ่มถือธงสีแดง มองดูช่างเป็นขบวนที่งดงามยิ่งนัก ตลอดขบวนเสด็จเป็นเวลาสามวันนั้น ไม่มีศัตรูหน้าไหนมาขวางขบวนเลย กลับกัน ต่างมีทหารชาวบ้านเข้ามาสวามิภักดิ์เป็นจำนวนมาก บางหมู่บ้านก็จัดเสบียงเท่าที่ตนมีมาถวาย ในสายตาของชาวบ้านนั้น ขบวนเสด็จนี้ไม่ใช่แค่ทัพของผู้มากด้วยบารมีเท่านั้น แต่ยังเป็นขบวนแห่งความหวังของพวกเขาอีกด้วย ขอเดชะ เลยเนินนี้ไปก็ถึงเรือนท่านข้าบดีเลืองแล้ว พระพุทธเจ้าข้านายกองหนุ่มกับหัวหมู่บุญช่วยเข้ามากราบทูล เมื่อนำขบวนมาจนถึงบริเวณลานกว้าง หม่อมฉันกับพี่ชายจะขอเข้าไปดูความเรียบร้อยที่เรือนท่านข้าบดีเลืองก่อน พระพุทธเจ้าข้า ไปเถิดลูกพ่อ นายกองหนุ่ม กราบบังคมลา แล้วรีบขึ้นม้าพร้อมกับพี่ชายทั้งสี่ แล้วควบตรงไปยังเรือนใหญ่หลังนั้นทันที เพียงชั่วครู่ นายกองหนุ่ม กับพี่ชายทั้งสี่ ก็มาเชิญเสด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้เข้าไปประทับยังในเรือน เชิญเสด็จพระพุทธเจ้าข้า ช้างพระที่นั่ง กับขบวนม้าอารักขา ตรงมาอยู่ที่หน้าประตูใหญ่ ประตูนั้น ประดับด้วยผ้าสีแดง ที่ชาวจีนถือว่าเป็นสีมงคล พระเจ้าตากสิน ทรงลงจากหลังช้างพระที่นั่ง และแวดล้อมด้วยขุนทหารอารักขาสามสิบนาย คหบดีเลือง ยืนรับเสด็จอยู่หน้าเรือน พร้อมครอบครัวและบ่าวไพร่มากมาย นายกองหนุ่ม เดินนำขบวน พระเจ้าตากสินเสด็จตรงไปหาคหบดีเลือง ท่าทางของพระองค์นั้น องอาจและเปี่ยมด้วยพระบารมี เมื่อมาใกล้คหบดีเลือง คหบดีเลืองกับครอบครัว พร้อมบ่าวไพร่ ต่างพากันคุกเข่าถวายบังคม พระเจ้าอยู่หัวเห็นดังนั้น ก็รีบเดินไปประคองท่านคหบดีเลืองทันที เรากับท่าน ต่างเป็นสหายกัน ใหญ่ต้องทำถึงเพียงนี้ด้วย เราต่างหาก ที่ต้องเป็นคนทำความเคารพท่าน เพราะท่าน ยอมให้ความช่วยเหลือกองทัพของเรา พระเจ้าอยู่หัว ตรัสกับคหบดี เมื่อคหบดีได้ยินดังนั้น ก็น้ำตาไหล เพราะนอกจากจะองอาจ เปี่ยมพระบารมีแล้ว พระองค์ยังทรงพระเมตตา ในใจข้าบดีนั้น เปี่ยมสุขยิ่งนัก เพราะนี่แหละ คือพระเจ้าอยู่หัว ของเขาโดยแท้จริง หม่อมฉัน มิบังอาจเป็นสหาย กับพระองค์พระพุทธเจ้าข้า คหบดีกราบทูล แต่เรา จะเป็นสหายกับท่าน พระเจ้าตากสิน ก็ประกาศต่อหน้าขุนทหาร พร้อมทั้งครอบครัวและบ่าวไพร่ในเรือนนั้นว่า นี่คือคหบดีเลือง พระสหายของเรา ขุนทหารทั้งหมด เมื่อได้ยินดังนั้น ก็ต่างพนมมือไหว้ และพูดพร้อมกันว่า พระสหายเลือง อันเป็นการให้เกียรติกับคหบดีเลือง เป็นอย่างสูง เชิญเสด็จพระพุทธเจ้าข้า คหบดีเลือง เชิญเสด็จพระเจ้าอยู่หัวไปยังที่ประทับ ที่อยู่บริเวณห้องโถงขนาดใหญ่กลางเรือน พระเจ้าอยู่หัว เดินเคียงข้างคหบดีเลือง มาจนถึงที่ประทับ แล้วพระเจ้าอยู่หัว ก็ให้พระสหาย นั่งข้างขวามือของพระองค์ ท่านเลือง เรานั้น หาได้มักใหญ่ไฟสูง จึงได้ตั้งตัวเป็นเจ้าไม่ แต่เรานั้น จำต้องทำเยี่ยงนี้ เพราะบ้านเมือง ขอให้สหายเรา จงเข้าใจด้วยเถิด ข้าแต่พระองค์ ผู้เป็นดังความหวังแห่งชนชาวสยามทั้งปวง ข้าพระพุทธเจ้านั้น หาได้คิดกับพระองค์เยี่ยงนั้นเลย การที่พระองค์เสียสละ พระองค์เองออกรบ กู้บ้านเมืองนั้น นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ หม่อมฉัน เป็นเหมือนวิหกพลัดถิ่น มาจากแดนไกล ด้วยอาศัยความเพียร จึงสร้างตัวได้ หม่อมฉัน สำนึกในพระคุณของแผ่นดินสยามนี้เป็นยิ่งนัก หม่อมฉัน ขอถวายทรัพย์สมบัติทั้งหมด ของหม่อมฉัน ให้พระองค์ ในการกู้แผ่นดิน และถ้าพระองค์ มีพระประสงค์ในสิ่งใด หม่อมฉัน จะสนองพระราชประสงค์ จนสุดความสามารถพระพุทธเจ้าข้า คหบดีเลือง ทรุดตัว จะก้มกราบพระเจ้าตากสิน พระเจ้าอยู่หัว ทรงประคองตัวท่านคหบดีเลืองเอาไว้ อย่าเลย ท่านคหบดี ท่านมีบุญคุณกับเรา แล้วกับแผ่นดินนี้ เราต่างหาก ที่ต้องทำการคารวะท่าน พระเจ้าตากสิน ทรงตรัสจบ ก็จะทรงคุกเข่าลงกับพื้นบ้าง คหบดีเลือง กับนายทหาร ที่ติดตามมาด้วย ต่างตกใจ อย่าทรงทำแบบนี้เลยพะยะค่ะ คหบดีเลือง คุกเข่ากับพื้น มือกุมพระบาทพระเจ้าอยู่หัวไว้แน่น น้ำตาไหล หยดลงต้องพระบาทพระเจ้าอยู่หัว ถ้าขืนพระองค์ไม่ฟังหม่อมฉัน หม่อมฉัน จะตายให้สมกับความผิด ผิด ที่เป็นถึงพระสหาย แต่ไม่อาจรักษาพระเกียรติของพระองค์ไว้ได้ ถ้าเรื่องแค่นี้ หม่อมฉันยังทำไม่ได้ แล้วจะเป็นพระสหายของพระองค์ได้อย่างไร ขอพระองค์ ทรงเมตตาหม่อมฉันด้วย พระพุทธเจ้าข้า ลุกขึ้นก่อนเถิดท่านเลือง เราให้สัญญากับท่านว่า เรา จะรักษาเกียรติของเรา พระเจ้าตากสิน เข้ามาประคองข้าบดีเลืองให้ยืนขึ้น ทหารติดตาม ที่อยู่ในเหตุการณ์ทุกคน ต่างพากันคุกเข่า หลวงพิชัยอาสา กราบบังคมทูลว่า ขอให้พระองค์ ทรงลงโทษพวกหม่อมฉันด้วยเถิด พวกหม่อมฉันผิด ที่ไม่อาจรักษาเกียรติของพระองค์ไว้ได้ เอาละ เราเข้าใจแล้ว พวกเจ้าสบายใจได้ เราจะไม่ทำแบบนั้นอีก พระเจ้าอยู่หัว ทรงหัวเราะขึ้น หลังจากตรัสจบ เมื่อเหตุการณ์กลับมาปกติดังเดิม พระเจ้าอยู่หัว ทรงตรัสถามท่านเลืองว่า เหตุใด ท่านจึงถวายธงแดงนั่นให้กับเรา พระองค์ทรงถามเรื่องธงสีแดงผืนใหญ่ ที่นายกองหนุ่มเป็นผู้ถือ ข้าแต่พระองค์ อันว่าธงนั้น เป็นสัญลักษณ์แห่งมงคล เป็นความเชื่อของพวกหม่อมฉัน สืบมาพระพุทธเจ้าข้า การที่ท่านถวายธงให้เรา ทำให้เรานึกถึงเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งได้ พระเจ้าอยู่หัว ทรงหันพระพักตร์ ไปยังขุนศึกทั้งหลาย ในโถงนั่น แล้วทรงเล่าเรื่องสำคัญ ให้บรรดาขุนทหารเหล่านั้นฟัง เรื่องนี้ เป็นเรื่องหนึ่งในพระไตรปิฎกธรรม องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสถึงความสำคัญของธงไว้ว่า ครั้งที่เทวดา ชั้นดาวดึงส์ ทำศึกกับพวกอสูรนั้น พวกเทวดา เกิดความหวาดกลัวพวกอสูรเป็นอันมาก สมเด็จพระอินทราธิราช ผู้เป็นใหญ่กว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ทั้งปวง จึงสร้างธงขึ้นมา มอบให้กับท้าวเทพทั้งสี่ นั้นคือท้าวอุดร ท้าวปาจิม ท้าวทักษิณ และท้าวบุรพา เมื่อเทวดา ที่สู้รบกับพวกอสูรเกิดความหวาดกลัวเมื่อใด ก็ขอให้ดูธงที่ท้าวเทพทั้งสี่นั้นถือ ความกลัวก็จะหายไป แต่ธงที่เทวดาสร้าง นั้นยังทำลายความกลัวให้พินาศไปไม่ได้โดยสิ้นเชิง เพราะเป็นโลกิยธรรม ต้องอาศัยโลกุตตรธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงจะกำจัดความกลัวได้อย่างสิ้นเชิง ด้วยเหตุนี้ เราจะสร้างพระยอดธงขึ้น ด้วยพระดำรัสนั้น การสร้างพระยอดธง แห่งกองทัพพระเจ้าตากสิน จึงได้เริ่มขึ้น หลวงพิชัยอาสา เป็นแม่กองในการสร้างพระยอดธง โดยการนำเงิน ทอง นาค ที่ข้าบดีเลือง เป็นผู้จัดหามาให้ มาหล่อเป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัย แบบนูนสูงบนยอดเสาธง ปางมารวิชัย มีลักษณะเป็นพระพุทธรูป ที่อยู่ในพระอิริยาบถ นั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้าย หงายวางบนพระเพลา พระหัตถ์ขวา วางที่พระชานุ นิ้วพระหัตถ์ ชี้ลงที่พื้นธรณี เสาธง ทำด้วยทองเหลือง ธงเป็นสีแดงสดรูปสามเหลี่ยม หลังจากสร้างเสร็จ ก็ได้นิมนต์พระเถระ จำนวนสี่รูป มาสวดบทถวายพรพระ หรือบทพาหุงมหากา อันเป็นบทสำคัญ ที่พระอาจารย์ของพระนเรศวร ทรงรจนาขึ้น เพื่อใช้สวดยามออกศึกนั่นเอง เป็นอันว่า พระยอดธง ของกองทัพ ถูกจัดสร้างขึ้นด้วยเหตุนี้ ธงนี้ ถูกมอบให้กองทหารต่างๆภายในกองทัพ ในวันรวมพล ธงนี้ โบกพลิ้วไสวไปทั่วทัพ นายทัพนายกอง และเหล่าทหาร เมื่อดูธงนี้ ก็เกิดความกล้าหาญมากขึ้น เพราะเมื่อเห็นธงนี้แล้ว ทหารทุกคนในทัพ จะระลึกได้ว่า สิ่งที่ตนกำลังกระทำอยู่นี้ คืออะไร แล้วทำไปเพื่อใคร และแล้ว สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นจนได้ ทั้งนี้ ก็เป็นเพราะกฎไตรลักษณ์ คือความไม่แน่นอน ทุกอย่าง ต้องมีจุดจบสิ้น รวมไปถึงกรุงศรีอยุธยา มหาอาณาจักรอันรุ่งเรืองกว่า สี่ร้อย ปี มาบัดนี้ ความพินาศ ก็มาเยือนเช่นกัน ขอเดชะ พระอาญามิพ้นเกล้า บัดนี้ บัดนี้ เช้าวันหนึ่ง ในกองหนุ่ม กับหัวหมู่ทั้งสี่ ที่ออกไปหาข่าว ได้กลับมากราบทูล ใจเย็นๆก่อนพ่อพัด พระเจ้าตากสินตรัสกับนายกองหนุ่ม นายกองหนุ่ม กั้นความโศกไว้ได้ จึงกราบทูลต่อไป บัดนี้ กรุงศรีแตกแล้วพระพุทธเจ้าข้า